สวัสดีครับ ทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะฮะ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดคณิตกัน ฝึกลมปราณกันทุกวันคลิปละ 1 โจทย์ถ้วนครับ คลิปนี้เราจะมาหาอนุพันธ์ของ f(x) หน้าตามากันยกหมู่บ้านเลยนะครับ จะอลังการไปไหนเนาะซ้อนแล้วซ้อนอีกนะครับ อย่าเพิ่งตกใจไปครับ เราใช้สมบัติของลอการิทึมช่วยได้ วิธีทำในเมื่อหน้าตามันซับซ้อนซ่อนเงื่อนขนาดนี้ อาจารย์ขอจัดระเบียบสังคมโดยการ take log เข้าไปก่อนนะครับ เราจะได้ว่า ln ของ f(x) นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ln ของสมการทางด้านขวามือนี้ ซึ่งด้านขวามือนี้คุณครูเขียนให้มันอยู่ในรูปที่ง่ายขึ้น x กำลัง5บวก1แทนที่จะใส่ square root ครูก็เขียนเป็นยกกำลัง1ส่วน2ตัวหารมี 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ x กำลัง2ลบ1แล้วทั้งหมดยกกำลัง 7 คือชิ้นแรก ในขณะที่ชิ้นหลังนี้ x กำลัง2บวก 6x บวก 9 ยกกำลังเศษ1ส่วน3นะครับ เมื่อล็อกซ้ายเท่ากับล็อกขวาแล้วนะครับ ด้านขวามือเราใช้สมบัติของลอการิทึมที่ว่าล็อกของผลคูณผลหารจะแยกเป็นล็อกของแต่ละตัวบวกลบกันได้ เราก็จะเขียนเป็นล็อกของ x กำลัง5บวก1ยกกำลังเศษ1ส่วน2ลบด้วยล็อกของ x กำลัง2ลบ1ยกกำลัง7แล้วก็ลบด้วยล็อกของ x กำลัง2บวก 6x บวก9ทั้งหมดกำลังเศษ1ส่วน3คราวนี้ถ้าเราพิจารณาที่วงเล็บด้านหลังสุดนะครับ อาจารย์ยังจะจัดชี้กำลังของมันได้อีก เนื่องจากว่า x กำลัง2บวก 6x บวก9เนี่ย จริงๆมันคือ x บวก3ทั้งหมดกำลัง2เพราะฉะนั้นถ้ายกกำลัง1ส่วน3แบบนี้ก็จะเป็นกำลังเศษ2ส่วน3นะครับ วงเล็บนี้คือด้านหลัง ครูจะย้ายชี้กำลังของไส้ลอการิทึมทุกตัวนะครับ จะได้เป็นเศษ1ส่วน2ล็อกของ x กำลัง5บวก1เฉยๆ ลบด้วย7คูณกับล็อกของ x กำลัง2ลบ1เฉยๆ แล้วก็ลบเศษ2ส่วน3คูณกับล็อกของ x บวก3เฉยๆ นะครับ หลังจากนั้นเมื่อซ้ายกับขวาเท่ากันแบบนี้ เราก็จะหาอนุพันธ์โดยการ diff ตลอดสมการ ด้านซ้ายมือเรา diff จะได้เป็นเศษ1ส่วน f(x) คูณกับ f diff x นะครับ ด้านขวามือเราก็จะได้เป็นอนุพันธ์ชิ้นแรกนะครับ เป็นเศษ1ส่วน2คูณกับ diff log x กำลัง5บวก1ได้เศษ1ส่วน x กำลัง5บวก1แล้วก็ diff x กำลัง5บวก1ได้ 5x กำลัง4อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลบด้วย7นะครับ diff log ตรงกลางบ้าง diff log x กำลัง2ลบ1ได้เศษ1ส่วน x กำลัง2ลบ1เนาะต่อด้วย diff ไส้ลอการิทึมได้เป็น 2x diff ลบ1ได้0เนาะลบ2ส่วน 3 diff ลอการิทึมตัวหลังสุดบ้าง diff log u ได้เศษ1ส่วน u ก็ได้เป็น x บวก3แบบนี้ แล้วต่อด้วย diff ไส้ลอการิทึม diff x บวก3ได้1นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะย้าย f(x) ที่หารอยู่ทางด้านซ้ายมือไปคูณทางด้านขวามือแทน เราจะได้ f diff x เท่ากับ f(x) นะครับ คูณอยู่กับทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะจัดรูปออกมาเป็น 5x กำลัง 4 ส่วนด้วย 2 คูณกับ x กำลัง 5 บวก 1 นะครับ ต่อด้วยลบ 14x ส่วนด้วย x กำลัง 2 ลบ 1 นะครับ แล้วก็ลบด้วย 2 ส่วนด้วย 3 คูณกับ x บวก 3 ครับ